วิธีดูเทรนให้ได้กำไร หนึ่งพัน เหรียญด้วยเทคนิค Break of Structure และ Change of Character มันมีดียังไง มาดูกัน สวัสดีครับ พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการแนะนำระบบเทรดตาม Follow Trade นะครับในแบบง่ายๆ คล้ายๆกับว่าเล่น Breakout นะครับว่าเราจะมีรายละเอียดการดู detail ยังไงของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากการดูเทรนด์และเปลี่ยนเทรนด์นะครับผมคิดว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เพราะว่าเนื้อหาอาจจะยาวนานนิดนึง แต่มันมีสาระนะครับ ยังไงเพื่อนๆติดตามตั้งแต่จนตั้งแต่ต้นให้จบนะครับ เพราะว่าเอาไปปรับใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเค ไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปเทรด follow trend หรือแนวรับแนวต้านนะครับ ผมขอแนะนำโครงสร้างที่เราจำเป็นต้องรู้จักนะครับ นั่นก็คือ บี โอ เอส หรือ BOS กับ CHoCH C H O C H นะครับ เป็นพื้นฐานที่เป็นสายของ Dow Theory นะครับ วันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเทรดกันก็ให้ให้รู้จักเป็นเป็นข้อๆไปนะครับ เทรดทีละสเต็ปนะครับ บี โอ เอส คืออะไรนะครับ BOS นะครับ หรือเรียกสั้นๆก็คือ BOS นั่นแหละ แต่ตัวเต็มนะครับ มันก็คือคำว่า break of structure นะครับ เป็นรูปแบบราคาที่เป็นเทรนนะครับ แล้วก็และเป็น break high เดิมไปสร้าง high ใหม่นะครับผม หรือเรียกสั้นๆว่า เอช เอช นะครับ อะไรอะไรประมาณนี้นะครับ หรือในทางนะจะเป็นเทรนขาลงก็จะเป็นแบบ low low ราคาก็จะต้องมีรูปแบบพักตัวอย่างเงี้ย หรือ rebound นะครับ แล้วก็กลับไปเป็นอ่า low low ใหม่ low อ่ากลับไป low อันนี้ low high หนึ่งใช่ไหมก็จะเป็นทำลาย low low อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือรูปแบบของ BOS นะครับ พยายามดูพวกสามเหลี่ยมไว้นะครับ เห็นปะรูปแบบเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่า break of structure นะครับ การใช้งานหรือการเทรดนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเทรดตามเทรนนะครับโดยเข้าตามที่แรง break high หรือหรือ low เดิมนะครับ หรือที่มืออาชีพมักจะเทรดกันให้รอราคาย่อมาก่อนแล้วก็ใส่ไปนะครับ อย่างเงี้ยฮะ อย่างเช่นว่าไอตัว low low ใช่ไหมก็จะเป็น low high หนึ่งใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นเป็นเบรกขาลงนะครับ ก็คือเวลาเล่นก็คือคล้ายๆว่าเล่น breakout ก็คือ pending order ตามที่ swing low อะไรพวกเนี้ย หรือบางท่านอาจจะอาจจะรอที่ low high หนึ่งแล้วก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะจะรอต้องรอรอรอหลุดเบรกก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยไปเข้าที่จังหวะ low high วิธีการเข้า low high เนี่ยก็คือต้องเป็นแท่งคู่อย่างนี้ครับ ปิดไม่ เขียวกับแดงคู่กันมันถึงถึงเป็นดอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะ pending order แท่งถัดไปนะครับ option มันจะจะดีอยู่อย่างนะครับ ก็คือเปลี่ยนแท่งกดกดลงได้เลยอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของ BOS นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไป รูปแบบของ CHoCH หรือ ซี เอช ซี เอช โอ ซี เอช นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทรดสักนิดหน่อยนะครับ เทรดในรูปแบบของ break of structure กันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ลบ indicator ทั้งหมดกันก่อนนะฮะ เพราะว่าผมจะไม่ใช้ นะครับ จะใช้แต่รูปแบบที่เราดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น fixed time นะครับทุกคน อี ยู อ่าสักครู่หนึ่งนะครับ time frame ที่ผมจะเล่นวันนี้ก็คือ ห้า ห้า วินาทีนะครับ ระยะเวลาการซื้อขาย หนึ่ง นาที เราจะดู time frame น้อยๆเอานะครับ เดี๋ยวผมจะลงมาให้สักไม่เยอะนะครับ เอาเอาร้อยเหรียญพอละ นะครับ จำได้ไหมครับรูปแบบอะไรนะครับ จะเราจะเล่นทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ก็แค่รอ หลุดเบรกไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เราก็จะ pending order ไปตามนั้นนะครับ ก็คือสมมติว่ามันมันหลุด ปิดแท่งเหนือเหนือเส้น BOS สักนิดนึงก็แท่งต่อไปนะครับนี่ขาขึ้น อารมณ์คล้ายๆเล่น break out เลยนะครับ บี โอ เอส เนี่ย อย่างเงี้ยฮะ เปลี่ยนแท่งกดขึ้น ปั้ง เพราะว่าเนี่ยนะครับ break of structure นะฮะปึ้งลงมาใช่ไหมฮะ ขึ้นไป ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมอันนี้เท่าที่ผมมองเล่นเหมือน break out เลยฮะ ตอนนี้แต่ถ้าไม่ได้เราต้องคูณไปนะครับ เพราะรูปแบบ นะครับ มันจะลงมาแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ อ่า ไม้แรกเราเสียนะฮะ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ฮะรูปแบบอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ลงมา มันจะเป็นตรงนี้จะเป็น low high หนึ่งนะครับ วิธีเล่นขาขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้ low high เนี่ยอารมณ์ประมาณแต่ตอนที่ผมเข้าก็เข้าประมาณนี้แหละ เข้าตอนตอนแอ่งมันพอดีนะฮะ หรือจะไปเข้าตอนหัวมันก็ได้นะฮะ เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย ก็คือเปลี่ยนแท่งกดขึ้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เข้าได้สองแบบนะครับ รูปแบบ BOS นะฮะ โอ้โหดู ความเสี่ยงก็มี ก็คือเราไม่รู้มันจะลากลงมาเมื่อไหร่นะครับ นี่คือความเสี่ยงนะฮะ ก็ยังเท่าทุนอยู่นะฮะทุกคน รูปแบบ BOS ตอนนี้ยังขาดทุนหนึ่งร้อยเหรียญอยู่นะฮะ ผมพยายามเข้า low high ก็คือช่วงนี้ ช่วงเนี้ย แต่ว่าช่วงเนี้ยครับ ช่วง high high มันเนี่ย เทียบเท่ากับ low high ข้างบน low high สอง นะครับ จากแนวรับก็จะเป็นเหมือนแนวต้านแบบ ข้อเสียของมันมันหลุดมันหลุดเบรกได้ง่ายครับ ตอนนี้น่าจะเป็นขาลงนะทุกคน มันปรับเปลี่ยน มันปรับเปลี่ยนรูปแบบมันตัวเองได้นะครับ ถ้ามองผิวเผินจะเป็นผิวเผินจะเป็น double bottom ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้จะเป็นขาลง มันจะเป็นรูปแบบนี้เลยฮะ รูปแบบนี้ เห็นปะไอ้ที่ผมเข้าก็ประมาณ low high นะฮะ ประมาณ low high อันนี้คือ low นี่คือ low ใช่ไหม low high time frame สั้น เพื่อนๆจะปรับเป็น time frame ใหญ่ขึ้นก็ได้นะฮะ รูปแบบที่ผมเล่นก็ตอนนี้จะเป็นเล่นเน้นขาลงละ นี่คือ low low แล้วก็ low high แล้วก็ low low แล้วก็ low low ไปอีก อันนี้ก็จะเป็น low high low high low high สองครั้ง อันนี้คือหน้างานเนาะ โอเค ก็ตอนนี้ก็ cover ไม้ที่เสียไป ห้าร้อย เหรียญนะครับ เนี่ยหนึ่งร้อย สี่ร้อย ตอนนี้ก็กำไรกว่าร้อยกว่าดอลนะครับ เดี๋ยวไปดู part ไปดูต่อของรูปแบบ CHoCH นะครับ C H O C H นะครับอ่ะ CHoCH คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสรุปให้ฟังนะครับ C H O C H นะครับ หรือ Change of Character นะครับ เป็นรูปแบบเมื่อราคาทำลายโครงสร้างของเทรนแล้วนะครับ ตัวอย่างราราคาลงทะลุอ่า high low ใช่ไหม high low ในเทรนขาขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วไปสร้าง low low ในเทรนขาขึ้น หรือราคาทะลุ low high และขึ้นไปสร้าง high high ในราคาในเทรนขาลงจะเป็นจะเป็นสัญญาณในการเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนอย่างเช่นว่าอย่างเงี้ยครับ เอช เอช ก็คือราคาขึ้นมาทำ high high แล้วก็ลงมาทำ low high หนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นไป high high ทำเหมือน new high นะ แล้วก็แบบอยู่ๆก็กลับมาทำ low low นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ก็คือมันทะลุรับเดิมของมันนะครับ ก็เลยเป็น CHoCH ไปเลยไปในตัว รูปแบบนี้จะพบบ่อยใน เจ ดี สาม องค์ เจ ดี สี่ องค์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเข้าออเดอร์นะครับ ก็คือก็เข้าเหมือนเมื่อกี้เลย ก็คือคล้ายๆเล่น breakout ถ้าเราจะเล่นรูปแบบนี้เนี่ย ต้องเล่นน่าจะเล่น breakout อย่างเดียวนะครับ แบบเบรกหลุดไปเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของขาขึ้นเนาะ ต่อไปขาลงก็จะประมาณนี้ จากขาลงก็จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นไอ้ low high หนึ่งเนี่ยอย่างอย่างต่อต่อต่อ part ตรงนี้เลยนะครับ high low หนึ่งอ่าสมมติตรงนี้เป็น low high นะครับ มันก็ทำ low low แล้วก็ low high เหมือนเมื่อกี้นะ เหมือนที่เราเล่นรูปแบบ BOS เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เป็น low low มันเหมือนคลื่นคลื่นหนึ่งคลื่นสองคลื่นสามคลื่นสี่แล้วอยู่ๆแบบเปลี่ยนทิศแบบขึ้นไปทำ high high เงี้ย มันจะไม่ทำเป็นรูปรูปแบบคลื่นที่สามคลื่นที่สี่แล้วไง ก็อยู่ๆมันก็กลับเทรนอะไรตัวขึ้นก็จะเป็นแบบทะลุ low high เดิมของมันนะครับ ก็จะเป็น high high นะครับ วิธีการเทรดนะครับ ก็เล่นแบบ breakout หรือ เล่นแบบอะไรรอมันย่อในในแท่งถัดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่แบบนี้ถ้าถ้าถ้าในในสถานการณ์จริงผมก็คิดว่าคงต้องให้มันย่อมาก่อนนะครับ เพราะมันทะลุตรงนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องรอให้มันย่อก่อนแล้วก็ขึ้น นะครับ การใช้งานในรูปแบบนี้นะครับ คือสายถือยาวนี่มักจะชอบมากนะครับ เพราะว่าจะได้ต้นเทรนนะครับ หรือเป็นจุดที่ออกจากตลาดหรือปิดทำกำไรในสาย run trend ได้ อย่างอย่างอย่างสมมุติเราดูภาพรวมอะไรเงี้ยครับ ก็คือตีตีเส้นยาวเลยฟืบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มราคาใช่ไหมฮะ high high ก็จะเป็น high low พวก high low ต่างๆ อย่างเงี้ย มันก็จะเกาะกลุ่มไป นะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็คือเล่นประมาณเนี้ย เล่นตอนมาหลุดเทรนที่เราตี trend line นะครับ แต่เราไปเล่นตรงนี้มันก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องรอจังหวะดีๆนะครับ อันนี้เล่นแบบกว้างๆนะ เล่นแบบน่าจะเล่น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาปรับเป็นเล่นอ่า fixed time trade กัน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป เทรดโชว์ให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทรด เทคนิคของ CHoCH กันเลยนะครับ ว่าดูยังไง วิธีเล่นก็ เล่นเหมือน breakout นั่นแหละนะครับ อย่างเมื่อกี้เนาะรูปแบบของเขาคืออะไรนะครับ จาก high high มาเป็น low low ทันทีอะไรเงี้ยหรือจาก หรือจากขาลงแล้วขึ้นมาเป็นจะเป็นขาขึ้นอะไรเงี้ย อันเนี้ยจากขาลงแล้วมาขึ้นมาเป็นขาขึ้น นะครับ ขาลง ตรงนี้ก็ก็จะเป็น CHoCH ไปในตัวใช่ไหม ลงมาขึ้นแล้วก็ขึ้น น่าจะตอนนี้ผมน่าจะเล่นรูปแบบไอ้ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนี่เป็นขาลง อันนี้เป็น low low ใช่ไหมอยู่ก็จะเป็น high low หนึ่งแล้วก็อ่า เพราะว่าราคาตรงนี้ก็คือประมาณนี้เลยนะฮะ low high ใช่ไหม low high แล้วก็เป็น high high low high โอเค ก็ได้เพิ่มมาอีก หกร้อยห้าสิบแปด เหรียญ หกร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับ รูปแบบ CHoCH นั่นเองนะฮะทุกคน อันนี้เล่นเล่นแค่ตาเดียว นะครับ อ่า จดจดไว้นะฮะประมาณนี้นะฮะ ส่วนขาลงเนี่ย ขาลงเดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวผมหาสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ขาลง น่าจะอารมณ์ประมาณนี้ทุกคนนะ ปึ๊บ ทะลุลงมา ทะลุลงมา low high เดิม ฉวัดเฉวียนมากทุกคน โอ้โห สุด อีกสิบวิสุดท้าย มาลงมาลงมา โอเคไม้นี้พลาดนะฮะ ผมอยากเล่นตอนช่วงขาลงเฉยๆ ขึ้นทำ high high แล้วก็ลงมา คล้ายๆทำรูปแบบ เจ ดี สามองค์นะฮะ อ้าวนี่เนาะลงมาลงมาลงมา นิดเดียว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  โดนโดนโดนกินตับ สนุกดีฮะทุกสนุกดี อยากได้รูปแบบขาลงมากตอนนี้อยู่ๆก็เป็น ไฮไฮเสร็จแล้วก็ลงมาตึ้ง อ่ะ ดูนะ มันก็มีอีกวิธีหนึ่ง เท่าไหร่นะสาม สามร้อย สามร้อยสี่สาม เนี่ย ผมจะลอง pending ดูเออ pending ที่ราคานะฮะ โดนชนเลยเรียบร้อย ตอนนี้ขาดทุนประมาณสามร้อยเหรียญนะฮะ ขอให้ได้ต้นเทรนวะน่าจะได้ประมาณนี้ครับ ต้องดู high low เก่ามัน high low เก่ามันมีไหม น่าจะ น่าจะตรงนี้นะ อย่างวอกนี่ อันนี้ผมต่อเลยนะฮะ ทำไมเทรดยากเลยไอ้ short เนี่ย นี่ผมก็เล่นแบบ น่าจะได้ตอนช่วง ช่วงอ่า high low high low ตรงเนี้ยประมาณนี้ ช่วงไหลมันอย่างเงี้ยอยู่ๆก็หลุดเทรนแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็หลุด pending ที่ราคาก็ได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแท่งก็ได้แต่ต้องแต่ผมติดเปลี่ยนแท่งนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมา สู่ที่เดิมนะฮะ โอเค ถ้า ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะ อย่าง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 แรกที่ผมเทรดไปอะรูปแบบเนี้ยรูปแบบจากขาลงเปลี่ยนไปขาขึ้นนะค่อนข้างง่ายนะแต่รูปแบบนี้ต้องต้องดูดีๆนะคล้ายๆ เจ ดี สามองค์ก็จัดได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้อง fix ว่า เอ้ต้องรอหลุดเบรกหรืออะไรนะครับ ถึงมันหลุดแล้วหลุดมาเป็น low low แล้ว แล้วก็กลับขึ้นไปทำ high low high low เดิมอะนะ ก็คือจัดได้เลยนะฮะ เพราะเราไม่รู้หรอกมันจะหลุดหลุดตอนไหน พอมันหลุดปุ๊บ มันก็เด้งขึ้นทันทีนี่นี่คือ ต้องระวังนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาบวกได้ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าเหรียญแล้วเนาะ อันนี้ลบประมาณสามร้อยนะฮะ ก็ประมาณสามร้อยสี่สิบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการเทรดด้วยกลยุทธ์ BOS และ CHoCH กันนะครับ ว่าผมได้กำไรกันเท่าไหร่กันบ้างนะครับ หกร้อยสี่สิบ นะครับ ลบเท่าไหร่ ลบสามร้อย นะ แล้วก็บวกเท่าไหร่ หก ห้าหก หก ห้า หก บวก หก ห้า หก อีกที ลบ ลบ ห้าร้อย นะฮะ แล้วก็บวก กำไรอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ หรือราวประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ด้วยกลยุทธ์ อ่า เล่น breakout นะครับ break of structure แล้วก็ character of change นะครับ ก็ด้วยกลยุทธ์ บี โอ เอส กับ ซี เอช โอ ซี เอช นะครับ กลยุทธ์นี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้นะครับ time frame ที่ผมเล่นเนี่ย ก็ประมาณ time frame ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็เทรดด้วยเทรดด้วยระยะเวลาซื้อขายประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอฝาก Trading View นะฮะ Trading View นี้ในนี้นะครับก็จะมีบทวิเคราะห์ประจำวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ อารมณ์เหมือนประมาณ Signal ประจำวันนั่นเองนะครับ ก็จะมีทองคำคู่เงิน น้ำมัน เนเจอร์การ์ดแล้วก็บิตคอยอะไรพวกนี้ครับ มาดูกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจอยากเทรดทองคำนะครับ มี ค่าคอมมิชชั่น spread ทองคำต่ำนะครับ โบนัสสูงสุด หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ สมัครกันด้วยนะฮะ แล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดก็แนะนำเข้ากลุ่ม Telegram นะครับ กลุ่ม Telegram มีอยู่ สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มเปิดก็ไว้แชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทบทวิเคราะห์ Trading Diary นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นโค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานได้นะครับสำหรับคนที่อยากเติมตังเอาไว้โดนลากกันพอร์ตก็สามารถใช้โค้ดโปรโมชั่นที่ที่ที่โชว์อยู่ด้านข้างนี้นะครับ ส่วนกลุ่มปิดนะครับก็จะมีการเทรดสดนะครับ ประจำวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นกัน มี Signal Forex Signal อ่า Fix Time ด้วยนะครับ ก็มาจอยกันเยอะๆนะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมีการแชทกับลูกเป่าทุกคนนะครับ ก็มาส่งการบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พูดคุยกันสนุกสนานนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอแนวไหน คอนเทนต์แบบไหนลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ดูนะครับ เพื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปดีๆต่อไป นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอการเทรดดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ